ปุ๊กลุกเผยนิสัยแท้จริงอั้มพัชราภา นางเอกคนสวยปุ๊กลุกฝนทิพย์ได้มาเปิดใจครั้งแรกกับทางรายการมารีฝากไว้ให้คิดกับตอนที่ชื่อว่าปุ๊กลุกแรงมากเพื่อนเฟกๆพักนะคะไม่คบค่ะซึ่งมีบางช่วงบางตอนนางเอกคนสวยได้พูดถึงความสัมพันธ์กับซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภารวมถึงหนุ่มคนสนิทอย่างไมค์ภัทรเดชว่าเมื่อก่อนที่มีดราม่าว่าก่ออั้มดังคือปุ๊กลุกเป็นแฟนคลับพี่อั้มมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เข้าวงการยกพี่อั้มเป็นเหมือนไอดอลในดวงใจและเป็นแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักก่อนขึ้นประกวดจนได้มาเริ่มสนิทกันตอนถ่ายละครด้วยกันยอมรับว่าเป็นติ่งพี่อั้มเมื่อก่อนมีของอะไรดีๆก็จะเอามาให้พี่อั้มใช้ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นเพื่อนกับไอดอลที่เราชอบพี่อั้มก็คงเห็นว่าน้องไม่มีเพื่อนก็เลยมาเป็นเพื่อนให้น้องจวบจนวันนี้สนิทกันมานานกว่าสิบปีแล้วถ้าในวงการบันเทิงมีแค่พี่อั้มกับไมค์เท่านั้นที่เป็นเพื่อนสนิทจริงๆที่สามารถเล่าทุกเรื่องแล้วรู้สึกสบายใจและเป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องที่น่ารักในวงการบันเทิงระหว่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อและปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลนักแสดงสาวช่องเจ็ดโลดแล่นในวงการบันเทิงกันมานานต่างคนต่างมีความสวยเป๊ะทั้งรูปร่างและหน้าตารวมถึงผลงานหลากหลายด้านจนมีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆซึ่งในโมเมนต์น่ารักน่ารักอย่างวันเกิดมีความสุขหรือวันสูญเสียพวกเขาจะอยู่เคียงข้างกันประจำวันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังสาวปุ๊กลุกเมาพี่อั้มในรายการมารีฝากไว้ให้คิดบอกว่าพี่อั้มสายเปย์สุดแต่ก่อนเที่ยวต่างประเทศกินหรูอยู่แพงจะเอาตังค์ที่ไหนไปเที่ยวกับเขาได้ทุกทริปเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเที่ยวก่อนค่อยให้พี่พอกลับมาก็ถามพี่คะเท่าไหร่เดี๋ยวจะโอนค่าทุกอย่างคืนเขาก็บอกโอยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขอคิดก่อนว่าเท่าไหร่พี่จำไม่ได้แล้วก็คิดนานเป็นปีบอกพี่หนูยังไม่ได้จ่ายค่าที่ไปมาลดีฟเขาบอกไม่เป็นไรพี่จำไม่ได้แล้วมันเป็นแบบนี้ทุกทริปก็เหมือนได้ไปเที่ยวฟรีทุกทริปมาถึงจุดหนึ่งเราเริ่มเก็บตังค์ได้แล้วก็แบบพี่ต้องเอานะนางก็เป็นคนสอนซื้อของแบรนด์เนมเขาก็จะแบบถ้าน้องไม่ซื้อพี่ซื้อให้เราก็เออซื้อก็ได้คือนางอยากให้น้องสวยอยากให้น้องมีอะไรแบบนี้